สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ดิฉันนฤมล ชาญวิการ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก มีข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับนายจ้างและผู้ประกันตน ในหัวข้อเรื่อง กองทุนเงินทดแทนและการชำระเงินสมทบ กองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากท่านผู้ฟัง สำหรับกองทุนเงินทดแทนนะคะ เป็นกองทุนที่นายจ้างมีหน้าที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเพียงฝ่ายเดียว เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อจ่ายเงินทดแทนให้กับลูกจ้างแทนนายจ้าง เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ตายหรือสูญหาย เนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้าง โดยไม่คำนึงถึงวันเวลาและสถานที่ แต่จะดูที่สาเหตุที่ทำให้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ และการคุ้มครองในเรื่องกองทุนเงินทดแทน จะคุ้มครองทันทีตั้งแต่วันแรกที่ลูกจ้างได้เข้าทำงานให้กับนายจ้างนะคะ ส่วนความหมายของนายจ้าง นายจ้างก็คือผู้รับลูกจ้างเข้าทำงานโดยจ่ายค่าจ้าง รวมถึงผู้รับมอบอำนาจให้ทำงานแทนนายจ้าง ส่วนคำว่าลูกจ้าง ลูกจ้างก็คือผู้ที่ทำงานให้นายจ้างโดยรับค่าจ้าง แต่ไม่รวมลูกจ้างทำงานบ้านที่ไม่ได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วยนะคะ ค่าจ้างก็คือเงินทุกประเภทที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างเป็นค่าตอบแทนในการทำงานในวันและเวลาทำงานปกติ รวมถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้ในวันหยุดและวันลาด้วยนะคะ ส่วนเงินสมทบที่จะต้องชำระก็คือเงินที่นายจ้างจ่ายเข้ากองทุนเงินทดแทนเพื่อให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้าง และในการใช้สิทธิ์เมื่อลูกจ้างประสบอันตราย แก่กายหรือส่งผลกระทบต่อจิตใจหรือตาย หรือป้องกันรักษาประโยชน์ให้นายจ้าง รวมถึงลูกจ้างที่เจ็บป่วยหรือตายด้วยโรค ซึ่งเกิดขึ้นตามลักษณะหรือสภาพของงาน หรือเนื่องจากการทำงานนะคะ และกรณีที่ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทน อันเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้าง ก็จะเป็นสาเหตุที่จากลูกจ้างเสพของมึนเมาหรือสิ่งเสพติดอื่น จนไม่สามารถครองสติได้ หรือเป็นกรณีที่ลูกจ้างจงใจให้ตนเองหรือผู้อื่นทำให้ประสบอันตรายเกิดขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าเมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เนื่องจากการทำงานจะได้รับอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือค่ารักษาพยาบาลนะคะ จะได้รับการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็นไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และจ่ายเพิ่มเติมตามหลักเกณฑ์จนสิ้นสุดการรักษานะคะ และได้รับค่าทำศพตามอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง โดยจ่ายให้ผู้จัดการศพ ซึ่งปัจจุบันคิดเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท และได้รับค่าทดแทนรายเดือน เมื่อลูกจ้างหยุดงาน สูญเสียอวัยวะหรือสมรรถภาพในการทำงาน ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหาย จะได้ค่าทดแทนร้อยละ เจ็ดสิบ ของค่าจ้างรายเดือนดังนี้นะคะ กรณีแรก กรณีที่แพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่วันแรก จ่ายค่าทดแทนรวมไม่เกิน หนึ่ง ปี กรณีที่สอง สูญเสียอวัยวะหรือสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย จ่ายค่าทดแทนไม่เกิน สิบ ปี กรณีทุพพลภาพ จ่ายค่าทดแทนตลอดชีวิต กรณีตายหรือสูญหาย จ่ายค่าทดแทนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ สิบ ปีนะคะ และในกรณีที่ลูกจ้างจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายกระบวนการเวชศาสตร์ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานด้านการแพทย์ กายภาพบำบัด ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท ต่อกิจกรรมบำบัด ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อย บาท รวมแล้วไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บาท และค่าใช้จ่ายกระบวนการบำบัดรักษาและผ่าตัด เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงาน ไม่เกิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ได้รับค่าวัสดุอุปกรณ์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท และมีค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานด้านอาชีพ ไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็เป็นรายละเอียดโดยคร่าวๆนะคะ สำหรับความรู้เรื่องกองทุนเงินทดแทนนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้มีหนังสือแจ้งให้กับสถานประกอบการนายจ้าง ได้รับทราบถึงการชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะคิดประเมินล่วงหน้าไว้ หนึ่ง ปีนะคะ ว่าจะต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนเงินทดแทนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ หากนายจ้างหรือสถานประกอบการได้รับหนังสือแจ้งการประเมินเงินสมทบ ก็สามารถชำระเงินได้นะคะ ตามช่องทางที่ได้ระบุไว้ในหนังสือนะคะ ช่องทางที่สามารถชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มีหลายช่องทางนะคะ ในช่องทางแรกก็คือการชำระเงินที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะคะ และในช่องทางการชำระเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคารหรือหน่วยบริการนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หรือจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ และเคาน์เตอร์ของโลตัส จากนั้นแล้วนะคะ นายจ้างยังสามารถชำระผ่านระบบ e-payment ซึ่งใช้รหัส User Password เดียวกับกองทุนประกันสังคมได้นะคะ ก็จะมีระบบ e-payment ของธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารดอยแบงก์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคาร เจ พี Morgan Chase การชำระด้วยบัตรเดบิตหรือเครดิตมาสเตอร์การ์ด รวมถึงการชำระผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะมีให้เลือกในหลายบริการนะคะ ในบริการนั้นจะมีบริการของ เอส ซี บี Easy App นะคะ ซึ่งนายจ้างสามารถสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินได้ทันทีค่ะ นายจ้างหรือสถานประกอบการใดนะคะ ที่ได้รับไปประเมินเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ข้อสงสัยในการเรียกเก็บเงินสมทบประจำปีนะคะ ก็สามารถติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่จะทำการชำระเงินได้นะคะ เพื่อดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ดิฉันนฤมล ชาญวิการคงต้องนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อน และในโอกาสที่ก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญในตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ